ใครมีปัญหาการเงินสวดคาถานี้รับรองชีวิตจะดีขึ้น อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้เนี่ยจะมาแนะนำพระคาถาศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งพระคาถานะครับที่ให้ผลเร็วมากๆนะครับใครที่กำลังมีปัญหาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะครับในเรื่องของการงานนะก็ให้ลองสวดพระคาถานี้ดูนะครับเชื่อว่าพระคาถานี้เนี่ยน่าจะช่วยใครหลายๆคนในยุคนี้ได้เลยนะครับก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนิดนึงนะครับว่าการสวดมนต์ที่จะให้ผลดีกับชีวิตคุณเนี่ยไม่ใช่ว่าเราสวดแล้วเราอยู่เฉยๆนะครับเราสวดแล้วเนี่ยเราก็ต้องดิ้นรนเราก็ต้อง ตั้งใจ ทำชีวิตของเราให้มันดีขึ้นนะครับบางคนเนี่ยสวดแล้วอยู่เฉยๆแล้วบอกว่าอุ้ยชีวิตไม่เห็นดีขึ้นเลยนะครับคือจริงๆเนี่ยเราต้องหาอะไรทำเพิ่มนะเพราะว่าในยุคยุคนี้ในยุคออนไลน์ สี่จุดศูนย์ เนี่ยก็ หลายๆอาชีพในยุคนี้เนี่ยก็สามารถทำอาชีพเสริมได้นะครับ บนโลกออนไลน์นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเราสามารถทำเมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้แล้วนะครับแม้แต่ในเวลาตอนพักของเรานะครับก็พระคาถานี้เนี่ยเป็นพระคาถาที่จะช่วยให้คนที่ตั้งใจกับชีวิตเนี่ย เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับก็ขอให้ทุกคนที่ เป็นคนดีแล้วก็ตั้งใจกับชีวิตเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับเคล็ดลับการสวดพระคาถานี้ง่ายมากนะครับก็คือก่อนสวดเนี่ยให้เราทำจิตใจให้สงบก่อนนะครับไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดไปถึงอดีตไม่คิดถึงอนาคตให้จิตเราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันก่อนนะครับทำไมผมต้องเน้นเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยสำคัญนะเพราะว่าเรื่องนี้จะทำให้คนที่สวดมนต์เนี่ยได้ผลหรือไม่ได้ผลหรือว่าได้ผลมากได้ผลน้อยเนี่ยตรงนี้มีผลนะอย่าไปกังวลกับสิ่งที่มัน ยังไม่ถึงนะครับแล้วก็อย่าไปเครียดกับเรื่องที่มันผ่านมาแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องบางเรื่องมันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลยนะครับก็ให้คุณปล่อยวางก่อนสวดนะจากนั้นเนี่ย ถ้าปล่อยวางได้แล้วนะครับก็มาท่องนะโมสามจบนะครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ จากนั้นเนี่ยก็ให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย คุณบิดามารดา และคุณครูบาอาจารย์สักครู่นะครับ แล้วก็ให้คุณสวดตามดังต่อไปนี้นะ พุทธัง พะหุ ชะนานัง เอหิจิตตัง เอหิมนุสสานัง เอหิลาภัง เอหิเมตตา ชมพูทีเป มนุสสานัง อิตถิโย ปุริโส จิตตัง พันธังเอหิ พุทธัง พหุชนานัง เอหิจิตตัง เอหิมนุสสานัง เอหิลาภัง เอหิเมตตา ชมพูทีเป มนุสสานัง อิตถิโย ปุริโส จิตตัง พันธังเอหิ พุทธัง พหุชนานัง เอหิจิตตัง เอหิมนุสสานัง เอหิลาภัง เอหิเมตตา ชมพูทีเป มนุสสานัง อิตถิโย ปุริโส จิตตัง พันธังเอหิ ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ขอผลบุญทั้งหลาย จงส่งผลให้ ข้าพเจ้าและครอบครัว ร่ำรวย ปลอดภัย ทำงานอันใด ก็ขอให้ ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาไม่มีขาด ปลดหนี้ปลดสิน อุปสรรคหายไป ชีวิตราบรื่น พบกับความสงบสุขด้วยเทอญ สาธุ คาถานี้เนี่ยเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เมื่อใครสวดแล้วเริ่มเห็นผลนะครับ ก็ควรจะสวดทุกวันนะ ก่อนที่เราจะไปทำงานนะครับ แล้วเมื่อได้เงินมาเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยก็แบ่งไว้ทำบุญ แบ่งไว้ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนกว่าเรา ผู้ที่มีทุนทรัพย์น้อยกว่าเรานะครับ จะช่วยใครเนี่ย อันนี้แล้วแต่คุณนะครับ ขอให้ได้ช่วยก็พอนะ ก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องช่วยฝืนเกินตัวนะ เอาแต่พอดีพอดีแล้วชีวิตคุณเนี่ยจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ผมแนะนำตลอดนะว่า ใครที่อยากสวดมนต์ให้ได้ผลไวๆ เห็นผลเร็วๆนะครับ ก็ต้อง นั่งสมาธิควบคู่ไปด้วยนะครับ การนั่งสมาธิเนี่ยจะช่วยให้จิตเราสงบ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยปล่อยวางได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยมีพลังมากขึ้นนะ แล้วก็โฟกัสนะครับ การตั้งเป้าหมายก็มีผลนะ การตั้งเป้าหมายจะทำให้จิตเราเนี่ยโฟกัสได้ มากขึ้นนะครับ แล้วก็ มีพลัง เมื่อสวดมีพลังเนี่ยก็จะเห็นผลค่อนข้างเร็วนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆ รวยๆ ประสบความสำเร็จ สวัสดีครับ